เนี่ยครับผมมาขึ้นท่อกันวันนี้ อยู่กับร้านเหลิมเฮดเดอร์ครับ อยู่กับตาฟุก <laughs> มาขึ้นท่อ3นิ้วกันนะ
ใคร ที่รู้เรื่องรถนี่จะรู้จักกูซะส่วนใหญ่
<laughs> มาขึ้นท่อ3นิ้วกันนะครับผม
คุณ นี่ พี่บอกเอาประมาณไหนครับ
<laughs> ต้องถามพี่เดี๋ยวพี่คนทำมาถามผมทำไม
แบบไม่ติดส้นตีนนะครับ มันละลายแน่นอนรองเท้าแพงๆขี่พรุ่งนี้ต้องขี่รองเท้าแตะบอกให้
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยนี่ก็รองเท้าแตะเนี่ย
ไม่เปลือง นี่ ไป 3-4 คู่แล้ว
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
นี่ท่อเก่า หัดร้านตะฟุกเนี่ยแหละ
บุคคลที่ไม่เผยแผ่ ชื่อ
เนี่ย มาขึ้น3นิ้วนะครับผม แล้วขึ้นแบบ3นิ้วกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวตะฟุกส่งมอบให้นะครับผม ให้มึงเอาไปลั่นกันแบบเต็มที่ <laughs> รถก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย
เราทำกินอย่างนี้แหละ
รถไปรุ่นทำกินใช่ไหมอันนี้ปลายขึ้นไปแล้วเหรอ
ก็บอกม้วนไว้แล้ว
อ๋อ โอเค
แล้วแต่เองจะเอาแบบไหน
อยากได้สั้นๆอ่ะแต่ฟุกไม่อยากได้ยาวมาก
สั้นๆนี้เหรอ
ใช่ใช่
ซาร่าเลยนะ
ไม่ต้องให้มันจับถึงพักเท้าหลังได้ป่ะพี่
แล้วแต่
ให้มันจับแค่ช่วงเนี้ยให้มันจับแค่ช่วง
โอ้ยมันสั้นเกินนะมันจะดังเกินมันจะอยู่ประมาณฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ต้องวัดก่อนว่าจะเอาประมาณไหน
เอาวัดไหนครับ
วัดอานนท์จันทร์ใกล้บ้านเลยถ้าวัดไกลๆจากวัดบุญศรี
<laughs> มันก็แค่พอๆกันนะดิ
เฮ้ยมันอยู่ลึกไง
เขามีงานวัดอยู่ไม่ไปเที่ยวอ่ะวัดบุญศรี
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้
มีถึงวันที่26มั้งวันนี้วันสุดท้ายมั้ง
เฮ้ยวันสงกรานต์เปล่า
สงกรานต์ก็แย่แล้ว
นี่ประมาณนี้กำลังดี
ได้
กำลังเต็มๆเลย
<laughs> อันนี้ทอดหรือฝาหม้อข้าวเนี่ย
เอาหม้อข้าว
ใหญ่ชิบหาย ก็เดี๋ยวแม่งถ้าจะใส่ท่อเดิมได้เลยอะ
มีฝา
แม่งใหญ่จัด
CNC แม่งหมด ไม่ได้เอามาเยอะไง
แล้วจะยิงเลเซอร์ขึ้นแบรนด์ปะเนี่ย
ยิงส่งไปยิงแล้วรอเขาอยู่ รอเครื่องอยู่
พวกอันนี้ใช่ไหมที่ป้าส่งไปยิงอ่ะหรือว่าไง
ใช่ส่งไป 3-4 ใบแล้ว แต่ว่ารอนานหน่อยเครื่องซื้อ
เดี๋ยวรอบนี้ใครถามนะครับว่าใส่ท่อแบรนด์อะไรนี่แหละแบรนด์ตะฟุกนะครับ ตะฟุกหีซิ่ง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง สภาพรถก็นี่แหละครับมอมแมม เหมือนเดิม รอก่อนตะฟุกตัดท่ออยู่ นี่มี CBR 1000นะ CBR 1000ปีเก่านะครับผม แอบดูตะฟุก แล้วจะขึ้นแบรนด์สั่งไปยิงว่าอะไรเนี่ย
ชื่อเลย
ชื่ออะไร
นมสไป มีแค่ใบเดียวเองนะชุดหนึ่งที่ส่งไปที่ชื่อ
ทำให้เขาหมดเนาะ นี่ก็เป็นสภาพร้านนะผม ใครอยากมาขึ้นท่อมา สั่งทำท่อแบบตามใจสั่งกันเนี่ยเลยนะ เข้ามาจากตรงเนี้ย เย็นตาโฟฟ้าผ่านะผมตรงเกษตรนวมินทร์ตรงเข้ามานิดเดียว
มาคืนแล้วมองไม่เห็นนะ
มากลางคืนมองไม่เห็นนะตะฟุกบอก หาร้านไม่เจอไม่เท่าไหร่หาคนไม่เจอด้วยดำ นี่พี่เขาก็ทำไทอัมนะครับผมขึ้นท่อไทอัม
เจโยง21
เกียร์โยงติดสติกเกอร์
ใช่แล้วทีก็
นี่อันเนี้ยเกียร์โยงติดสติกเกอร์เนี่ย
มันต้องแบบอัครเดชพรประภาครับ
ทำไมต้องอัครเดช
กูก็ไม่รู้เหมือนกูไปลอกเข้ามา
อันนี้ขึ้นเป็นเลทใช่ไหมพี่
ใช่เล
เป็นเลทได้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ทก็ราคาสตาร์ทอยู่ถ้าเป็น ZX นะ ZX มันจะอยู่ประมาณ 6,500 ขึ้นเป็นฝา CNC เราจะอะไรวะเราจะไม่ขายพวกคาร์บอนเพราะว่าคาร์บอนมีปัญหาเยอะเรื่องเวลาเราใช้ไปแล้วมันคอน มันไม่เหมือนพวก AR มันเป็นคาร์บอนแบบว่า สวมกันเป๊ะแล้วมันมีหัวท้ายล็อกกันไว้เวลาเราถอดมันจะต้องแบบดึงปอกมาหมดเลย
อ๋อ แล้วถ้าเป็นไทเทอะพี่
ถ้าไทเทมันก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆหมื่นปลายแล้วแต่ หมื่นถ้าเป็น3 นิ้วมันจะอยู่หมื่นปลาย15,000 16,000
เมื่อไหร่จะได้มี full ไทเทกับเขามั่งวะเนี่ย
โอ้ย ZX มันต้องทำ full แล้วมามันก็ดีอยู่แล้ว จริงอันนี้เรื่องจริงคนที่ซื้อ
นี่ไงมัน full คอมาแต่ว่าปลายใส่เลสอยู่นี่ก็เลสนะครับผมเลส
ใช่ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อ ZX แม่งชอบแบบว่าอะไรวะคือมันไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ใช่ใช่
มันสวยของมันอยู่แล้ว
คอมันก็ให้ไทเทมา
ใช่ แต่ส่วนใหญ่จะชอบมาทำท่อนหลังกันมากกว่า
ใช่ ใส่หล่อ
ลึก ออกประมาณนี้
ๆแต่นี้น่าจะสั้นกว่าอันเก่าอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่สั้นหรอกพอๆกันแต่ว่ามันดูใหญ่มันเลยดูเต็มกว่า
อืม ฝาหม้อข้าว
พร้อมทานพร้อมแดก เขาลิงเลยเขาที่เขาบอกเขาลิงกันนะ เขาลิงเลยเฮีย
แล้วก็เอาไปเชื่อมใช่ไหมพี่อันนี้
ไปแต้มแล้วก่อน
อ๋อแต้มดูทรงก่อนใช่ไหม
แล้วพอทำเสร็จเดี๋ยวให้ขึ้นไดโน่เลย
ไปขึ้นที่ไหนอะ
นี่ไงพี่อยากเจซี
ไม่มีตังค์ขึ้นหรอก
โอ้ยเดี๋ยวสนับสนุนให้แม่
อ๋อรู้จักแกเหรอ
คนเราต้องเปิดหัวกันหน่อยเราต้องมีการลงทุนแม่
จัดไป
ฮะ ไดโน่พี่นี่ไงแต่อยากเจซีอ่ะ
เอาสัก5 ตัวนะ
มาเหรอ
เออ
หมดแล้วครับตัว
เอาเป็นตัวไม่เอาเป็นเม็ดนะ
โทรหาเจนเลยหย่อนหย่อนหย่อน หรือหย่อนหย่อนลงท่อ
นี่ เดี๋ยวท่อนี้ไปใส่ ท่อนี้ไปใส่ บอกตะฟุกก่อน อยากใส่ท่อนี้ครับตะฟุก จัดให้ผมหน่อย ไอ้หนักชิบหาย ยังปั่น เอาหนักหนัก
เออใส่ท่อคิกเหรอ
เออใส่ได้ปะพี่
เฮ้ยแม่งน่าลองว่ะ
ไปทำไป
เฮ้ยก็ใส่เข้าท่อคิกนะแล้วต่อเป็น2 นิ้วครึ่งเข้าไปไอ้เหี้ยก็รั่วเลย ท่อโคตรหนักเลยเลย
เออหนักจังวะพี่
ท่อมันเป็นท่อเดิมผ่า
อ๋อ
body เดิมมันแพงอยู่แล้ว
ไม่อย่างหนักอะ
ไอ้ body เดิมแม่งหนักไอ้เหี้ย โอ้ยเสียรถหมด
เสียงมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลย ท่อสองจังหวะใส่สี่สูบจะเป็นไงวะพี่ฟุก
โอ้ยเหี้ยรถเหี้ยอะไรก็ไม่รู้งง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 
ใช่เหรอ มีว่าเอามาใส่ด้วยท่อสองจังหวะ ไอ้ซาเคอาร์ตะฟุกนะ นี่บรรยากาศร้านนะครับผม เยอะแยะมากมาย พี่ไม่ขึ้นไอ้นี่มั้งอะเปท้ายอะ
อ่ะ
เปท้าย
ทำไมอ่ะ
ขึ้นเป็นไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน
ไทเทเนียม
เปท้ายสนาม
สนามเหรออุ้ยนี่เขาไล่เราแล้วเขาไม่ไป มีเนียมหรอก เอาของเดิมเจาะ ไม่ใช่อาใช่เหรอของเดิมเจาะ
<laughs> ไม่ใช่ดิขึ้นเอาใหม่เลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แต่ต้องรอเสร็จนะแต่ฟุกบอกว่ารอฝา CNC แล้วก็ เดี๋ยวรอขาจับเลเซอร์นะครับผม เอามาใส่แบบเท่ๆเลยเดี๋ยวเราเอาไปขึ้น dyno กันแต่ฟุกบอกว่าเดี๋ยวลองไปขึ้น dyno ดูนะว่าจะได้ม้าสักกี่ตัว โน่น ไปแต้มไว้ก่อน
รอของก่อนช่วงนี้แม่งหาของกันยาก
ใช่ เดี๋ยวดู CBR 1000ปีไหนนะพี่อันนี้
ปี06
06
ปี06ล้อมาเกียร์แท้
ล้ออย่างสวยอะน่าถอดไปใส่ ZX มากเลย
เฮ้ยรถเขียวล้อส้ม
<laughs> อันนี้ก็สี่เรียงใช่ป่ะพี่
ฮะ
สี่เรียงใช่ป่ะ
สี่เลี้ยง
สี่เรียงออกตูดเนาะ
มันไม่ใช่ NC เลย
<laughs> นึกว่าเครื่องวี
ไอ้เหี้ย NC พัน NC พัน
สวยมาก
เสื้อช่วยอะไรนะ แบบ
สีส้ม
บึ้มอ่ะคือ
ส้มสว่าง ไถอ้ำ เดี๋ยวตัดไปดูตอนจะฟุก ไอ้นี่เสร็จก่อนแล้วกันนะไปตัดท่ออยู่ นี่เดี๋ยววัดองศาก่อนนะครับผม แล้วตรงนี้เราจะใส่ใยแก้วป่ะพี่
ใส่ไม่ใส่ไม่ได้
แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วยที่พี่ว่าใช่ไหม
ใช่
เสียงน่าจะนุ่มกว่าเดิม
ใส่ปั๊บไอ้เหี้ยดังกว่าเดิมอีกมึงหลอกกูแล้วไง มึงหลอกกูแล้ว
<laughs> โดนช่างต้ม
ช่างต้มยับเลยต้มกูเป็นไก่เลยเหี้ย
เนี่ย CBR 1000ชอบขึ้นทรงนี้กันนะ
มันเป็นมันเป็นเว้าให้เว้ยมันเลยขึ้นอย่างนี้มันจะขึ้นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่แม่งทรงอย่างสวยเลยนะ
ก็พี่จะทำอย่างนั้นแหละตอนแรกใส่ ZX อะ ZX มันต้องยิงตรงอย่างนี้เว้ย
ถ้าทำได้นะสวยเลยนะ
ทำได้
แต่มันองศามันไม่ค่อยให้ปะ
เวลาเองนั่งไงลองมายืนนี่มันติดวะ
ให้ผมนั่งเลยนะ
เอาขาลงมาข้างขวา ไปค่อมฝั่งนู้นนะขามาข้างขวา
โทษนะพี่
ไม่เป็นไร โดนปะ เวลานั่งอ่ะ
น่าจะโดนรองเท้าอ่ะ
มันโดนอยู่แล้วแน่นอนอ่ะ
เนี่ย แต่ก็นิดเดียวนะจริงๆมันก็ไม่โดนเยอะมากนะพี่
ประมาณนี้แหละ
นี่รองเท้าไหม้ดิฮะ
Test ได้ละ
โทษนะพี่
ทำตัวสวมก่อน ตัวสวมทำยาก ใส่ท่อคลิกก่อน พี่ร้อยมันยิงอ่ะแป๊บนึงนะพี่
ได้
แต่ไปก่อนแล้วใส่ดูใส่ได้เปล่า
อันนี้ก็
ใส่ได้ป่ะ
ขึ้นแบบไว้เรียบร้อยนะครับผมเหลืออะไรนะตะพุกเหลือทำขายึดตรงนี้ฮะ
ขายึดไง พอขายึดมามันก็จะสูงขึ้นประมาณนี้
เป็นเลเซอร์ใช่ไหม
แต่นี่ทำเป็น prototype ไปก่อน
อันนี้ทำแบบว่าเป็นแบบนะเอาแบบขึ้นเป็นแบบไว้
แบบของคนชอบ
สตาร์ทดิตะพุกเอาไว้
เฮ้ยเปิดไม่ได้ว่ะเจ้าของรถเปิดเด้
จริงปะเนี่ย
ตั้งไงวะลืมแล้วมันเหมือน
มันต้องกดลงไปนิดนึงพี่
อ๋อไม่เหมือนแซดนี่หว่า เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ตัดร้อน
โหเสียงไม่อย่างดังอ่ะแต่อันนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับเหมือนมีแต่อันนี่ท่อเปล่าๆ
นี่อันนี้เขาเรียกว่าอาการคนท่อหลุด
คือเสียงอย่างดังอ่ะ
บอม
ท่อฝาหม้อข้าวนะครับผมอันนี้ เดี๋ยวพวกอันนี้ตาฟุกจะไปยิงเลเซอร์แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ย
อันนั้นมันเชื่อมออโต้อันนี้เป็นแต้มไว้ก่อน
เชื่อมออโต้นะ อันนี้แต้มไว้ก่อน แต้มไว้ให้มันอยู่เฉยๆเนี่ยออกมาในงานจะเนียนเนียนกิฟอย่างนี้
พอเราได้ทรงแล้วเราก็จะมาเก็บงานร้อนๆเนี่ยกูจับไม่ได้ไงก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
แม่งร้อนด้วยว่ะ อ่ะนี่ก็คร่าวๆนะผมเดี๋ยวรองานเสร็จอีกทีเดี๋ยวตาฟุกส่งมาให้
อยากลองมาแบบออกตูดอะแบบมอเตอร์จิพีอะ
เอาวะล่ะ <laughs> ได้ดิ
ได้เว้ย ขี่ได้ไม่กี่วันลงบอกเว้ย